สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพามาทำ ปลานิลผัดฉ่านะครับทุกคน นี่ได้ปลานิลมาตัวสวยๆเลยนะทุกคน เราจะไปแล่เอาเนื้อ แล้วก็เอาไปทอดก่อนแล้วค่อยมาผัดนะครับ มาดูว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างเครื่องผัดฉ่านั้นทุกคนนี่ เครื่องผัดฉ่านี่ก็เราต้องเตรียมพริกป่านกระเทียมป่านแล้วก็พริกผัดฉ่านะทุกคน นี่ แล้วก็พริกไทยอ่อนนะครับ แล้วก็พริกสดแดงแล้วก็ใบมะกรูดพริกสดแดงก็หั่นเฉียงๆแบบนี้ แล้วก็ยอดมะพร้าวนะครับ แล้วก็กระชายซอยครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็เราต้องใส่ใบมะกรูดนะทุกคนนี่เตรียมใบมะกรูดเด็ดเอาไว้แบบนี้เลยนะ เราไปแล่กัน เอาแล่ปลากันทุกคน let's go นี่ปลาตัวสวยๆเนี่ย ปลานี้ก็เราจะแล่เอานะทุกคน เอาแต่เนื้อนะเนื้อ กับก้างก้างก็ไปทอดเอาไปด้วยนะ นี่แล่ให้มันได้ก้างแบบนี้นะก้างนี้ก็เราเอาไปทอดนะครับทุกคน เนื้อนี่ก็เราจะหั่นเป็นชิ้นๆนะ ล้างก่อนนะครับทุกคน ตรงหน้าท้องนี่ดานๆนี่ปัดออกนั้นเนี่ย หน้าท้องปลานิลเนี่ยมันจะมีช่องดำๆนั่นทุกคนเนี่ยปัดออก เนี่ยมันจะดำๆเห็นไหม ล้างให้สะอาดนะทุกคนเราจะเอาไปทอดนะ ล้างแล้วก็ใส่ตะกร้ามันสะเด็ดน้ำหน่อยนะทุกคน นี่ให้เป็นชิ้นเป็นประมาณนี้นะครับ เราจะคลุกแป้งนะคลุกแป้งก่อนแล้วก็ไปทอดนะทุกคน แล้วก็จะคลุกแป้งมันบางนะทุกคนแป้งกรอบนะครับใช้แป้งกรอบนะวันนี้นะ ตอนนี้ก็น้ำมันร้อนแล้วนะทุกคนเราไปทอดกันไปสกู วันนี้ก็น้ำมันร้อนแล้วนะทุกคน เราจะเอาก้างลงมาทอดก่อนนะ ปลาก็ตามลงมาเลยทุกคน ตอนนี้ก็เราจะใส่จานใหญ่ๆนะทุกคนพับผ้ารองหัวจานหน่อยนะ ตอนนี้ก็ก้างได้แล้วนะทุกคนเราจะเอาก้างใส่จานไว้ก่อนนะ ตอนนี้ก็ก้างปลาได้แล้วนะทุกคนก้างปลาใส่จานไว้ก่อน เดี๋ยวเนื้อเราจะผัดแล้วก็เราจะใส่ข้างบนนะทุกคน ตอนนี้เนื้อปลาก็ได้แล้วนะ นี่สีกำลังสวยเลยทุกคน สีเหลืองสวยเลยนะ นี่เนื้อปลาก็ได้แล้วเหลือขั้นตอนไปผัดน้ำผัดฉ่ากันทุกคนไปกัน ติดเตาแล้วก็น้ำมันใส่นะทุกคน น้ำมันใส่นะ เราจะผัดพริกกระเทียมพริกผัดฉ่าให้หอมก่อนนะทุกคน อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่น้ำซอสผัดฉ่านี่แหละครับ เราจะปรุงรสชาติไปให้มันลงตัวพอดีเลยนะทุกคน วัตถุดิบที่เตรียมมาไว้ใส่ไปเลยใส่ไปเลย ยอดมะพร้าวกระชายซอย พริกสดแดงใบมะกรูดพริกไทยอ่อน เข้ากันอีกทีนี้นะ ไว้เข้ากันแล้วเราจะปรุงเครื่องนะทุกคนปรุงเครื่องแล้วก็ก่อนปรุงเครื่องเราเติมน้ำซุปก่อนนะ น้ำซุปก่อนหน่อยนึง ปรุงเครื่องกัน นี่เครื่องปรุงเนี่ยขั้นตอนที่สำคัญนะทุกคน ขั้นตอนแรกนะขั้นตอนแรกใส่น้ำปลาก่อน น้ำปลาเนี่ยประมาณ1 กระบวยเล็กนะ ขั้นตอนถัดมาน้ำมันหอย2 กระบวย2 ช้อนเลยนะน้ำมันหอย ซอสฝาเขียวประมาณ1 กระบวยเล็กนะ ผมปรุงรสนั่นแหละแล้วแต่ชอบนะทุกคนผมใส่ประมาณ1 ช้อนชานะ แล้วก็น้ำตาลทราย ใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะทุกคน รสดีนี่ก็ครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะ แล้วก็หยอดพริกไทยป่นนะทุกคน ขั้นตอนผัดให้เข้ากันนะ เหลือขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบโหระพานะทุกคน ใส่ใบโหระพา พอดูว่าใบโหระพาใกล้จะสุกแล้วเราก็ใส่เนื้อปลาเลยนะทุกคน นี่ใส่เนื้อปลาเลย ใส่เนื้อปลาแล้วก็คลุกให้เข้ากันนะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะทุกคน นี่ คลุกเข้ากันแล้วเป็นอันที่เรียบร้อยนะทุกคน เราก็ปิดไฟเลยนะครับ ปิดไฟแล้วก็เราจะใส่จานแล้วนะทุกคนน่ากินมากๆเลย ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่จานไปเลยนะทุกคนโอ้ได้เนื้อเยอะมากเลยนะเนี่ย ว้าว นี่คือปลานิลผัดฉ่านะครับทุกคนเป็นอันที่เรียบร้อยนะทุกคนเมนูนี้ทำง่ายๆนะไม่ยุ่งยากนะทุกคน ลองเอาไปทำดูอร่อย แกมเหล้าแกมเบียร์เนี่ยสุดยอดเลยทุกคนเอ้ย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะทุกคนเวลาลงคลิปมาใหม่จะได้แจ้งเตือนนะครับ ลาแล้วครับสวัสดีครับผม